สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนที่อายุประมาณ 7 ปี ให้ผลผลิตปีนี้เนี่ยเขาไว้ลูก พร้อมที่จะ ตัดประมาณเดือนมีนาคม ผมก็เลยชวนอาจารย์ลำแพนเข้ามาพูดถึงเรื่องว่า ต้นหนึ่ง เราควรจะ ไว้ผลผลิตเท่าไหร่ และในทางวิชาการเนี่ยการที่มันจะออกลูกเนี่ยเขามีการ วัด ความสมบูรณ์ของต้นอย่างไร และการที่เขาจะไว้ว่าต้นหนึ่งมันกี่ลูกเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรนะครับ ก็อยู่กับอาจารย์ลำแพนนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับต้นนี้อาจารย์
ต้นนี้ก็ถือว่าไว้ผลผลิต ค่อนข้าง โอเคอยู่ค่ะ ไม่ได้เยอะจนเกินไป เพราะว่าอายุยังไม่ได้มากนะคะ เข้าสู่ปีที่7แล้ว เขาก็ไว้ผลผลิตนับลูกอยู่ที่ 28 ลูก บางกิ่งสามารถไว้ได้ 3-4 ลูกต่อกิ่ง บางกิ่งอาจจะไว้แค่ลูกเดียวอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวเกษตรกรเองเขาก็จะมีวิธีการ จัดการผลผลิต และสุดท้ายก็จะเหลือ ผลผลิตต่อต้นเนี่ยอยู่ประมาณเท่านี้เพื่อที่จะสามารถ เก็บเกี่ยวได้
อาจารย์ครับคำถามแรกที่ผมสนใจก็คือว่าปกติเนี่ยตามหลักวิชาการเนี่ยเขามีคำนวณว่าทุเรียนเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยมันต้องไว้ลูกกี่ลูก
ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลในเชิงวิชาการที่เขียนไว้ชัดเจนว่าต้นทุเรียนหนึ่งต้นควรจะไว้กี่ลูก ก็เป็นแค่ประมาณการว่าลักษณะต้นขนาดเท่านี้ เส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มเท่านี้ กิ่งที่จะไว้ผลผลิต มีขนาด ประมาณกี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นพอตัวเกษตรกรเองมองโดยรวมต้นแล้วเนี่ย ดูความอุดมสมบูรณ์ของต้น ดูความอุดมสมบูรณ์ของใบ เขาก็จะประมาณได้ว่า ต้นนี้เขาจะไว้ได้สักเท่าไหร่ อันนี้เขาอาศัยประสบการณ์ของตัวเกษตรกรเอง แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ ว่าเราควรจะไว้เท่าไหร่เนี่ยในแง่ข้อมูลเชิงวิชาการนี้อาจจะต้องเก็บข้อมูล เรื่องของการสะสมอาหารบนต้น เรื่องของการ สะสมอาหารที่ใบ จริงๆมันต้องเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ ทุเรียนมันมีการเตรียมต้นให้พร้อมสำหรับการออกดอกมาแล้ว ซึ่งถ้าเราพูดในเชิงวิชาการเนี่ย เราต้องพยายามอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจด้วยว่าที่นักวิชาการเขาวัดกัน ส่วนใหญ่ที่เขาวัดเขาก็จะเก็บข้อมูลเรื่องปริมาณคาร์บอน ปริมาณไนโตรเจนที่พืชมันสะสม นะคะหรือมีอยู่ที่ใบ ปกติเขาก็จะวัด มันก็ต่อเนื่องมาจากตั้งแต่ว่า หลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนรอบที่แล้วบำรุงต้น ใส่ปุ๋ยโน่นนี่นั่น เพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนมันมีการสร้างใบชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ย แล้วใบชุดใหม่มันแก่พร้อมที่จะออกดอกเนี่ยเขาก็ต้องวัดธาตุอาหารในดินในใบ แล้วก็จะรู้ว่าควรจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ คำว่าควรจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นั่นก็คือเขาต้องการที่จะทำให้พืชเนี่ยมันมีการสะสมอาหารนั่นเองเพื่อที่ให้พร้อมสำหรับการออกดอก ทีนี้หลังจาก เราใส่ปุ๋ยโน่นนี่นั่นแล้ว เราจะรู้ ได้ไหมว่าทุเรียนเราเนี่ยมันพร้อมที่จะออกดอกหรือเปล่า เราก็ เก็บข้อมูล การสะสมอาหารที่ใบซึ่งการสะสมอาหารที่ใบเขาก็วัดออกมาในรูปของ คาร์บอนหรือคาร์โบไฮเดรตที่พืชมันสะสมอยู่นั่นเอง ก็คือวัดออกมาในรูปของแป้งหรือน้ำตาล ปริมาณแป้งหรือน้ำตาลเยอะ มันก็มีความสัมพันธ์กันสูงที่ พืชหรือทุเรียนเนี่ยมันจะออกดอก แต่ว่าเวลาเขาเก็บข้อมูลในเชิงวิชาการเนี่ยเขาก็จะวัดออกมาในลูกที่เป็นคาร์บอนต่อไนโตรเจนคือสัดส่วนระหว่างปริมาณคาร์บอนกับปริมาณไนโตรเจนนั่นเอง
เชิงวิชาการเรียกค่า C/N ratio
ค่ะ ใช่ค่ะค่า C/N ratio ค่ะ
ครับแต่พอมาเกษตรกรเนี่ยเขามีการวัดกันไหมใส่ปุ๋ยกันไปเรื่อย
จะแปลงเล็กแปลงใหญ่คิดว่าไม่ได้วัดหรอกค่ะตัวเกษตรกรเองคงไม่ได้ไปเก็บข้อมูลเชิงลึกขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าสามารถที่จะทำได้เนี่ยมันทำให้เรื่องการทำทุเรียนเนี่ยมันมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น มันก็จะส่งผลในเรื่องของการจัดการธาตุอาหารด้วยมันส่งผลในเรื่องของการจัดการน้ำเพื่อให้เราได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีนั่นคือสิ่งที่ในอนาคตชาวสวนอาจจะจำเป็นจะต้องรู้เพื่อให้มันมีความแม่นยำมากขึ้น แต่ทุกวันนี้ชาวสวนเองก็ อาศัยประสบการณ์เพราะคนทำสวนทุเรียนเนี่ย ที่ได้ผลผลิตดีเนี่ยเขาต้องมีประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปกับสวนทุเรียนหรือต้นทุเรียนของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่หรือประสบการณ์ที่เกษตรกรเขาสั่งสมมาก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้อย่างหนึ่งที่จริงๆเนี่ย ตัวนักวิชาการเองจะต้องไปถอดเอาองค์ความรู้จากตัวเกษตรกรที่เขาบอกว่าต้นนี้ขนาดทรงพุ่มเท่านี้ใบขนาดนี้กิ่งขนาดนี้ ควรจะไว้ลูกเท่านี้นั่นคือก็พูดไกลๆว่าเขาต้องรู้ว่าต้นทุเรียนเนี่ยมันมีความพร้อมหรือความสมบูรณ์ของต้นมากน้อยแค่ไหนที่จะไว้ผลผลิตได้20 30หรือแม้กระทั่ง50หรือ100ลูกก็มีจะไม่ให้100ลูกก็ได้ อันเนี้ยเขาต้องรู้อาศัยประสบการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักวิชาการจะต้องทำต่อ หรือต่อยอดองค์ความรู้หรือภูมิปัญญาที่เกษตรกรเขารู้ก็คือเราอาจจะต้องเก็บข้อมูลออกมาในรูปของตัวเลข ว่าไอ้คำว่าต้นที่สมบูรณ์ใบที่สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยมันคืออะไร นั่นก็คือเราก็ต้องวัดออกมาในรูปของคาร์บอนต่อไนโตรเจนนะคะคือสัดส่วนของธาตุ2ตัวนี้ออกมาให้ได้ ทีนี้ ปกติแล้วอ่ะเวลาที่พืชมันจะออกดอกเนี่ย หรือในช่วงของการพัฒนาของผลเนี่ย สัดส่วนของธาตุ2ตัวนี้จะต้องห่างกันเยอะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มีสัดส่วนปริมาณคาร์บอนต่อไนโตรเจนเนี่ย ค่อนข้างกว้าง นะ ค่อนข้างกว้างนั่นเองเพราะฉะนั้นทำยังไงมันถึงจะกว้าง ทำยังไงปริมาณคาร์บอนหรือการสะสมคาร์โบไฮเดรตในลำต้นเนี่ยมันถึงจะมากกว่า ปริมาณไนโตรเจน ถ้าเป็นในช่วงเราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วอย่างที่บอกแล้วเกษตรกรก็บำรุงต้น ใช่ไหมเพื่อให้มันสร้างใบใหม่ขึ้นมา ในช่วงสมมติเก็บผลผลิตสักประมาณแล้วเสร็จเนี่ยประมาณพฤษภา ตั้งแต่มิถุนามาจนประมาณถึงสิงหากันยาเนี่ยตุลาเนี่ยเกษตรกรก็จะเริ่มที่จะบำรุงต้นทุเรียน เพื่อให้มันมีการ สร้างใบชุดใหม่การเจริญเติบโตในส่วนของลำต้น ที่มีการสะสมอาหารมาเรื่อยๆนะก็ต้อง ให้พวกธาตุให้ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง ให้ปุ๋ยที่มีปริมาณไนโตรเจนที่ค่อนข้างสูงเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินเพราะนั้นระหว่างในช่วงนั้นเนี่ย ทุเรียนก็จะมีปริมาณหรือสัดส่วนของค่า C ต่อ N ratio เนี่ย ก็จะค่อนข้างต่ำ ก็คือจะต้องมีการ จัดการพวกนี้ให้ได้พอปริมาณ CN ratio ต่ำเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำ เพื่อให้ทุเรียนออกดอกได้ก็ต้องปรับ CN ratio ให้มันสูงขึ้นโดยหนึ่งปกติพอมันผ่านช่วงฤดูฝนถูกไหมคะเราจะไม่เห็น ผลไม้ส่วนใหญ่ออกดอกในช่วงฤดูฝน แต่เราจะเห็นออกดอกในช่วงหน้าแล้งคือการที่ฝนมันตกเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่พา ปุ๋ยไนโตรเจนลงมาด้วยเพราะว่าก๊าซไนโตรเจนในบรรยากาศมันมีเยอะอยู่แล้วมันถูกชะลงมาด้วยฝนแล้วพอเราใส่อินทรีย์วัตถุเราใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูหรือสูตรเสมอ ลงไปเนี่ยมันเป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน เพราะนั้นพอเตรียมแล้วสมบูรณ์แล้วเราต้องลดปริมาณไนโตรเจนลงทำไงถึงจะลดปริมาณไนโตรเจนลงเขาก็ใช้วิธีการ1ลดปริมาณปุ๋ยไนโตรเจน2งดการให้น้ำ เพราะน้ำเองก็เป็นตัวทำละลายธาตุไนโตรเจน ที่มีอยู่ในดิน ดังนั้น ถ้าไนโตรเจนที่อยู่ในดินมันถูกละลายอยู่ในน้ำรากมันก็ทำหน้าที่ในการดูด ธาตุไนโตรเจนขึ้นไปที่ลำต้นไปที่ใบเพราะนั้นมันก็จะยิ่งทำให้สัดส่วนระหว่างค่า CN ratio มันก็แคบ ก็ต้องใช้วิธีการงดน้ำด้วย และลดปริมาณปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยไนโตรเจนลงซึ่งเกษตรกรที่เขาทราบหรือรู้กันอยู่แล้วเนี่ยก็คือการเพิ่มปริมาณปุ๋ยฟอสฟอรัสแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดิน แล้ววิเคราะห์ใบก่อนที่เราจะ ให้มันออกดอกเนี่ยเรารู้ว่ามันมีเยอะอยู่แล้วอันเนี้ยเราอาจจะไม่จำเป็นเราต้องใส่ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงลงไปอีกก็ได้อันนี้คือเรารู้แล้วเพราะนั้นถ้าเรางดน้ำเว้นระยะ ทุเรียนได้สภาพอากาศที่เหมาะสม คือปกติ พืชมันสังเคราะห์แสงทุกวันอยู่แล้วการสังเคราะห์แสงก็คือการสร้างน้ำตาลซึ่งน้ำตาลก็ลำเลียงในรูปของน้ำตาลซูโครสสุดท้ายก็ไปสะสมในรูปของแป้ง มันก็จะทำให้ ปริมาณสัดส่วนของ C ต่อ N เนี่ยมันกว้างมากขึ้นหรือเพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นพอมันถึง ระดับหนึ่ง ทุเรียนมันก็สามารถที่จะออกดอกได้ แล้วพอในช่วงที่มันจะต้องมาเลี้ยงลูก ช่วงของการออกดอกผ่านไปพัฒนาการของดอก แล้วก็มีการ ติดผลเนี่ย เราก็ต้องพยายามคงสัดส่วนของค่า C ต่อ N ratio ที่สูงไว้ไม่งั้นถ้าสมมุติอยู่ๆเราไปให้น้ำมาก ใช่ไหมคะอย่างที่เราเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้ว่า พอช่วงระยะก่อนออกดอกบางช่วงเนี่ยเราไปให้น้ำมากจนเกินไป ก็เกิดการแตกใบอ่อน หรือเราไปให้ปุ๋ยบางตัวที่มีธาตุไนโตรเจนเพิ่มขึ้นไปอีก เราก็ไปทำให้ค่า CN ratio เนี่ยมันแคบ มันก็เกิดการแตกใบอ่อน ดอกมันก็ร่วง หรือแม้กระทั่งช่วงของการพัฒนาผลเองเหมือนกัน ถ้าเราให้น้ำมากหรือให้ปุ๋ยในปริมาณที่ไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็ทำให้ผลร่วงได้ หรือการพัฒนาของผลก็ไม่ดี เพราะนั้นก็ต้องคงสัดส่วนของ ธาตุ C ต่อ N เนี่ยให้มันมีช่วงที่กว้าง เราก็จะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพที่ดี